ทางแห่งความดี เรื่อง ธรรมทาน การให้ธรรม ชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรม ชนะรสทั้งปวง ความยินดีในธรรม ชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ชนะทุกข์ทั้งปวง ทานนั้น ในพระพุทธศาสนา ท่านแสดงไว้สองอย่างคือ อามิสทานหนึ่ง ธรรมทานหนึ่ง การให้สิ่งของภายนอกทั้งปวง เรียกอามิสทาน การให้ธรรม การพร่ำสอนให้เว้นชั่วทำดี เรียกธรรมทาน ทั้งสองอย่างเป็นกิจที่ดี ควรทำ แต่ทรงยกย่องธรรมทานว่าเลิศ เพราะอามิสนั้น อาจเป็นโทษก็ได้ บางคนได้รับอามิส คือลาภมากก็มัวเมาในลาภยศ แต่ธรรม มีแต่จะทำให้คนดี เมื่อคนดีแล้ว ลาภยศที่เกิดขึ้นแก่คนดี ย่อมไม่เป็นโทษแก่ใคร อามิสทานนั้น อาจให้โทษหรือคุณก็ได้ สุดแล้วแต่โยนิโสมนสิการ ของผู้ให้และผู้รับ ถ้าบุคคล พึงถวายจีวรแก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระขีณาสพทั้งหลาย ผู้นั่งติดติดกันในจักรวาลถึงพรหมโลก การที่พระพุทธเจ้า ทรงอนุโมทนาด้วยพระคาถาเดียว ในสมาคมนั้น ยังประเสริฐกว่า อามิสทานนั้น มีค่าไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสิบหก แห่งพระดำรัสของพระพุทธเจ้า การแสดงก็ดี การกล่าวสอนก็ดี การสดับก็ดี ซึ่งธรรมเป็นของใหญ่อย่างนี้ อันหนึ่ง การฟังธรรม มีอานิสงส์มาก ธรรมทานประเสริฐกว่าบิณฑบาตทานอันประณีต ประเสริฐกว่าเสนาสนทานอันโอฬาร เช่นมหาวิหาร และโลหะปราสาทตั้งหลายแสน ประเสริฐกว่าเภสัชทานอันประณีต อันหนึ่ง คนเหล่านั้น ทำอามิสทานเหล่านั้นได้ ก็เพราะได้ฟังธรรมมาก่อน เว้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแล้ว พระสาวกอื่นๆแม้มีปัญญาเช่นพระสารีบุตร ก็ต้องฟังธรรมเสียก่อนจึงทำที่สุดแห่งทุกข์ สลัดตนออกจากภพได้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ที่ทรงได้รับการยกย่องจากพระสาวกทั้งหลาย ก็เพราะทรงประทานธรรมทานอยู่เป็นประจำ แก่พระสาวกทุกหมู่เหล่า ตลอดพระชนชีพ ดังนั้น ธรรมทานจึงประเสริฐที่สุด ย่อมชนะทานทั้งปวง รสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง รสอย่างอื่น ยังเจืออยู่ด้วยโทษ โทษเพราะน้อยเกินไปบ้าง มากเกินไปบ้าง เผ็ดเกินเปรี้ยวเกินเป็นต้น อันหนึ่ง การติดในรสแห่งวัตถุเป็นต้นว่า รสอาหาร ย่อมก่อให้เกิดกิเลส บาปธรรมมากมาย รสกามก็เหมือนกัน ส่วนรสแห่งธรรม มีคุณโดยส่วนเดียว รสทุกชนิดที่เกิดจากต้นไม้ หรือรสชั้นสูงเช่นสุธารสของเทพยดา ย่อมเป็นปัจจัยให้สัตว์ ตกไปและติดอยู่ในสังสารวัฏ เสวยทุกข์โดยแท้ ส่วนรสแห่งพระธรรม กล่าวคือ รสแห่งโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด และโลกุตตรธรรมเก้า ประเสริฐกว่ารสทั้งปวง ความยินดีในธรรม ย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ความยินดีในอย่างอื่น เช่นความยินดีในบุตร ภรรยา หรือทรัพย์สมบัติ ความยินดีในลาภยศ ชื่อเสียง ความพอใจในดนตรี การฟ้อนรำขับร้องเป็นต้น ย่อมเจืออยู่ด้วยโทษและทุกข์นานาประการ เป็นความสุขเพียงเล็กน้อย มีทุกข์ตามมามาก ส่วนความอิ่มใจอันเกิดจากธรรม ของผู้สอนธรรมก็ดี ผู้ฟังธรรมก็ดี ปฏิบัติธรรมก็ดี ละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง ลุ่มลึก และสามารถทรงบุคคลนั้นให้พ้นจากทุกข์ได้ ความสิ้นตัณหา ย่อมชนะทุกข์ทั้งปวง ท่านหมายเอาพระนิพพาน ซึ่งประเสริฐกว่าทุกอย่าง ครอบงำทุกอย่าง เรื่องนี้ พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวนาราม เมืองสาวัตถี ทรงปรารภท้าวสักกะเทวราช มีเรื่องย่อดังนี้ สมัยหนึ่ง พวกเทพชั้นดาวดึงส์ประชุมกันตั้งปัญหาขึ้นสี่ข้อว่า บรรดาทานทั้งหลาย ทานชนิดไหนยอดเยี่ยม บรรดารสทั้งหลาย รสอะไรเลิศ บรรดาความยินดีทั้งหลาย ความยินดีอะไรเป็นเลิศ บัณฑิตกล่าวว่า ความสิ้นไปแห่งตัณหาประเสริฐที่สุด เพราะเหตุใด เทวดาทั้งมวลไม่อาจตอบปัญหานี้ จึงพากันไปหาท้าวมหาราช แม่ท้าวมหาราชก็ตอบไม่ได้ จึงพากันไปเฝ้าท้าวสกะ ท้าวสกะได้นำเทพทั้งมวลมาเฝ้าพระทศพล ณ เชตวนาราม ทูลถามปัญหานั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเฉลยว่า ธรรมทานย่อมชนะทานทั้งปวงเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้นท้าวสกะ ทรงสดับธรรมกถาของพระศาสดาแล้ว ทูลว่า ธรรมทานมีอานิสงส์ถึงปานนี้ เหตุไฉนพระองค์จึงไม่รับสั่งให้ส่วนบุญแก่พวกข้าพระองค์บ้าง พระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ตั้งแต่นี้ไป เมื่อภิกษุแสดงธรรมหรือฟังธรรม หรือสนทนาธรรม ขอให้ให้ส่วนบุญแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วไป